แต่ตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ Arena of Valor Premier League สองพันยี่สิบสามครับ Quarter Final ครับ VGM อยู่ฝั่งซ้ายมือเจอกับบุรีรัมย์ครับอยู่ฝั่งขวามือ
ไปรับชมครับในเกมแรกครับ เอ้ยเปิดมา
นี่ครับมาทักทายแทงก่อนก่อนเลยครับโอเวอร์ไฟครับมาทักครับเบบี้วอตซับครับเคเจก็ยังไม่มี ulti ต้องถอยเหมือนกันแต่เขามาที่ red buff แล้ว VGM
พอเห็นว่าตัวเองได้ตอดก่อนนะครับขยับมาไล่ที่ตรง red buff เลยครับ
เอ้ยนี่ครับ
โอเวอร์ฟลายเจ็บนะ
โอ้โหครึ่งหลอดไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะต่อและต้องยอมเสีย
อืม
red buff ให้เข้าไป
โอ้ แล้วไม่คาดคิดเหมือนกันว่า <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะเล่นนิ่งๆด้วยนะ แต่ว่านั่นแหละครับเพราะได้โซนตรงตรงพุ่ม L ซ้ายตรงนี้ก่อนคือทำให้บุรีรัมย์เจ็บก่อนก็เลยไหลมาตรง red buff ได้นะครับสำหรับทาง VGM
โอ้ย
เอาคืนเหรอ
แต่ไม่มี skill เกี่ยวนี่สิ
ใช่ครับความเป็นทาร่าด้วยเนาะ อาจจะยากซะหน่อยครับได้แค่เอาตัวไปถูๆไถๆครับแล้วยังไม่มีสตีฟโฟกัสก็ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ
ใจเย็นทุกคนใจเย็นแค่ต้นเกมเท่านั้น อืมเราเคยเห็นมาเยอะแล้ว
แค่ buff ตัวแรก
นะ น้ำน้ำอยู่เอ้ยทำไมน้ำไม่ได้เปรียบ ถึงแทง
ขึ้นมา tag wave ก่อนครับเกเซิร์ตเพื่อให้ตัวเองเวลสี่ แล้วก็การันตีเอาเวลสี่ด้านบนด้วยนะครับ ในการที่ไปตัด ตัวของ creep ข้างเลนนะ
โอ้แต่ไม่ได้เก็บทั้งป่านะก็ยังไม่เวลสี่ตอนออกมาส่วนโกงหายก็เหมือนกันอ่าเวลสี่และโกงหายเวลสี่ก่อนที่เลนกลางนะ
ใช่ครับ อืม อืม เราต้องดูตอนสองนาทีครับว่าจะเลือกเปิดปะทะหรือว่าเล่นกันคนละฝั่งนะ ตรงนี้ครับแต่จริงๆก็อาจจะเลือกคนละฝั่งได้นะเพราะเกสเซอร์อยู่ด้านบนตรงนี้อยู่เลยนะครับเนี่ยเลือกกดดันที่เบอร์บีครับ
ครับผม เนี่ยเวลสี่แล้วเรียบร้อยสิบวินาทีนะครับ buff สองฝั่งจะเกิด
โอ้แต่เดินลงมาแล้วนูนูมารับด้วยครับ
ละมาลิสยังไม่เวลสี่แต่นูนูเวลสี่แล้วนะ
อืม
เออ
แชร์เลเวลแชร์เลเวลเลยครับ
ครับนี่พี่หานก็เวลสี่แล้วเรียบร้อยเคสเอก็เรียบร้อยเวลสี่
ดึงดึง อืม อ่ะดึงดึงมาแต่เหมือนเกมมิ่งเลือกเปิด Dark Slayer แล้วนะครับน่าจะแบ่งแบ่งฝั่งกันแค่นั้นเองนะครับ
พร้อมปะทะนะครับและเกสเซิร์ตครับเก็บ stack ไปครับ stun ไม่โดนเดอะเวิร์ครับสี่ ลุ้นนะ
ใช่ครับแล้วอ๋อเล่นด้านบนต่อครับตรง red buff ด้วยครับสำหรับทางฝั่งของ V Gaming
ทุยแตกหนึ่งทีเออมาปั่นเคสเอยังเหนียวอยู่อติยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้ตามต่อไหมเอาเนี่ยเจเรียมมาก่อนแล้วครับสำหรับฮาน
เอ้ยพี่หาเอ้ย เคเจ ulti แรก ulti ครับ
เฮ้ย
สตีฟโฟกัสกับตัวของ Nature Stream ครับ แรกๆกันไป
โอ้ถ้าดูจากตัวแรกเลย ฝั่งที่น่าจะได้มากกว่าจะเป็นบุรีรัมย์
อืม
พลังในการโป๊ก
ครับ
ดูจะชัดเจน
แบบโป๊กแบบปักอย่างนี้เลยเอ
เออโป๊กปิ๊บป้ระ
ย
โป๊กปิ๊บประ อือหือเน้นเน้น
เน้นเน้นแน่นแน่น
มัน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 ไว้มันมันไว้ เออ
อีกสักทีมีไหม
เคเซมี ulti ละ ไม่ต้องรีบเคเซรอมี ulti ก่อนโอ้โหแต่ใช้เร็วมากครับเจอเขาเดินมากดดันครับเจอพ่อมาลิสครับแล้วยิงโยนไม่เลิกครับมี
อืมกดดันมาริสครับ
stun ตามต่อมากดวีครับยื้อเต็มที่แต่เบิร์ดเอลบีมาจากข้างบนและกลายเป็นว่า
โอ้ยสี่มา
วี จี เอ็ม ได้ first blood
อืมเหมือนจะเล่นลึกไปหน่อยนะครับใช้จังหวะเปิดตอนแรกแล้วก็พอมันจะเป็นเวลแค่เวลแรกนะครับ โอ้โดนล้อมหน้าล้อมหลังครับการมา first blood แรกครับตกเป็นของทางฝั่ง V Gaming ครับแล้ว แต่คนที่ได้ไปเป็นพริฮานะ
เดินมาไวกว่าครับ
คือรอประกบเลยนะมาจอดเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับนี่เอาหน้าโผล่มา skill ใส่หานไปก่อน อะไรครับเนี่ยแค่บอก first blood ก็มาแล้ว
ครับผมโอ้โหวันนี้ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ
เอ อ
เออเอาไล่มาริสครับตรงนี้
อยากให้เป็นอย่างนั้น เดินมา skill ใส่ครับ
แต่เขาไป proxy creep หลังป้อมเรียบร้อยนะครับตัวของเบอร์ดบีกับควางไฮ
โอ้
เอส เอ พยายามจะทัวชะโง่ครับ
แต่การโดนผลักมา
อ๋อกักกัก กักแต่มันยังไม่สี่นาทีครับได้ทำ damage กับป้อมเล็กน้อยเท่านั้นเองครับตัวของเคสเซิร์ต
ใช่ครับ ตู้แต่เคสเอจะตายเอาอีกแล้วครับ
ต้องระวังหน่อยนะครับ
ใช่ครับยังไม่มี ulti ด้วยครับเมื่อกี้ใช้ไปแล้ว
ใช่ครับ คือ หลักๆของทาร่าคือเรื่องของการคำนวณ damage นี่แหละครับว่าจะจ่ายซิลโฟกัสตอนไหนหรือว่าจังหวะเข้าไปเนี่ยมั่นใจแค่ไหนว่าเข้าออกได้ครับ
เนี่ยมี ulti แล้วก็เข้าไปทักทายครับพยายามจะทักครับ
อืม
และเลือดน้อยๆ ต้องระวังไม่ได้กดด้วยนะครับซีซีเขาเยอะนะ
ใช่ครับ
เออนี่กดแล้วเคสเอครับวัวยังไม่ได้ใช้
อืม
โอ้แล้วคงไห่มาดาบแดงครับ
โอ้ย
สายดาบแดงด้วย
เรียกว่าเน้นแรงเน้นแรง
เออและ
เน้นแรง
ดาบทองมาแล้วสิ
เออ
เอาแล้ว damage มาจัดๆครับตอนนี้ วี จี เอ็ม ครับดูจะนำนำอยู่
อยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ
ครับ
เคลียร์กลางก่อนครับเน้นเคลียร์กลางไวก่อนครับตัวของทางบุรีรัมย์เดี๋ยวค่อยเดินออกทำครับ
โอ้ยแล้วเท
สี่นาทีแล้วมีอ้อมหลังหรือเปล่า
ลงมาที่ข้างล่างแล้วคงไห่เห็นแล้วว่าเคสเอเดินปิดมา
อืม
แต่มันดูตรงมาตรงมาเกินไปหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับแล้วเขาก็ไม่เล่นเยอะครับเอาแค่เคลียร์ creep
แต่ถือว่าเจ็บอยู่นะนะครับตัวของ The World ครับสไนป์มาเมื่อกี้ แล้วมาริส
และคีเบเกอร์มาเกี่ยวใส่มาลิสครับหายครึ่งหลอดไปตรงนี้แล้วเก็บได้ครับโดยเจสเซิร์ตครับเบสเซเลตออฟซัมชันสวนกลับมาโดยกรุงไห่แต่เคสเอครับยังยื้อด้วยการกดซิลเลโฟกัสและก็มาร์คออฟทันเตอร์มาโดยโอเวอร์ไฟและลอยและลิ้วไปข้างหลังโดนกดดันที่ข้างหน้าแล้วเดอะเวิร์ดยิงธรรมดายิงธรรมดาเอออย่างนั้นดิวะ
ไม่มีฟิกครับ เออ โอ
เก็บไปแล้วครับตอนนี้พยายามจะกันหานเอาป้อมก่อนไหมนะครับเอาคนและเอาป้อมเอาหมดเลยล่ะบุรีรัมย์
้ย เออโอ้ยมาได้กะได้บนด้วยเคสเอไปทำ wave รอแล้วตรงนี้ครับแลกกับ tower ด้านล่างครับยังไงก็คุ้มกว่าครับจัดไปสามตัวรวดสี่ตัวรวดด้วยซ้ำครับเพราะมาริสเองก็เสียไปด้วยครับ โอ้
โอ้ยนะมา timing ดีเออ
ย มาดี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 
อืมไม่ต้องผ่าน เอ บี ซี เลยมาดีเลย
เออ
เนี่ย
โอ้จังหวะเมื่อกี้คือเห็นแล้วครับมาริสไม่มี ulti ด้วยแล้วก็ตัวของ
ฟิกเกอร์
ใช่ครับจ่ายจ่ายไปจ่ายไปเต็มแล้วนะแล้วตัวของฮาเนี่ยกด ใส่สวมโล่มาแต่ว่ามันไม่ถึงเพื่อนครับได้แค่ตัวได้แค่ตัวเองนะครับตัวของควางไห่ไม่ได้รับ ผลของโล่ไปนะเมื่อกี้แล้วกลายว่าพยายามจะเคลียร์ในจังหวะอ๋อในจอ
อุ้ยโป๊กโป๊กโป๊กในจอเล็กๆเป็นนูๆครับกระโดดไปเกิดเบิร์ดเบิร์ด
นี่ไง
แอล บี
จัดพี่เบิร์ดไปหนึ่ง
เออนี่ไงโป๊กสองสยองขวัญเมื่อกี้โป๊กเดียวก็เสียวได้
โดนมังเงกโป๊กโป๊กเข้าไป
อือหือจำไว้ให้ดี
เออ
ป๊าบเนี่ย ยิงไม่โดนไม่เป็นไรยิงธรรมดาแม่นดี
แล้วกลายเป็นว่าได้บุกแล้วครับตรงนี้บุรีรัมย์
ได้คุมมาแบบได้พื้นที่มหาศาลมากฮะ
ใช่ครับ หาวง tower ได้มาค่อนข้างจะเยอะเลยครับ
ใช่และสิ่งที่จะต้องทำหลังจากนี้คือใจเย็นๆนะครับแล้วก็ฟังเพื่อนกันก่อน
อ่า อย่างที่บอกว่าคืออะไรครับ มันใกล้ๆกันอยู่แล้วนะเพราะถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมว่าช่วง late game เองก็มีโอกาสที่จะ อาจจะไม่แม้กระทั่งแบบ poke แล้วก็ตีก๊อตก็ได้นะทั้งแบบ poke สองแล้วก็เอาตัวของอ่าเกสเซอร์เองไปโซโล่ก๊อตเองก็ทำได้หมดนะ ถ้าเกมดึงถึงตอนนั้นนะ
เฮ้ย เอาแล้วดึงมาตี
อ่าได้ tower tier แรกไปหมดแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์
ออกคารอน ป๊าบ ไม่ต้องรีบ คุมมายาวๆแบบนี้
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ครับ
เออ
ไม่ต้องไปนัวมากๆฮะเพราะเดี๋ยวจังหวะแบบเขาไม่ไหวเขาก็จะมั่วๆเราเองฮะ
อ่า
อ่าและเคสเอครับโดนเปิดที่ด้านล่างครับในขณะเพื่อนร่วมทีมเก็บ Dark Slayer นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วพี่ฮานพอเห็นหน้าจิ้งจอกว้ายเนี่ยมันดูเหมือนจะหมอบ อือหือ และกระโดดเข้าไปกระโดดมาแบบนี้ระวังและเขาเนเจอร์เลียมพยายามจะเกี่ยวแต่เราหนีออกไปหมดแล้วนะครับแต่นี่ยิงเนเจอร์เลียมเหรอ
โอ้ยตก แถมมีแถม
เออนะกระสุนยิงพลังธรรมชาติ
เออคือ ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ของหายเองไม่ได้พร้อมนะครับเลเวลตามก็เสือถึงสองเลเวลนะ ยังไงก็ต้องซ่อมฟาร์มอยู่แล้วครับแล้วก็เราเป็นฝ่ายที่ได้กดดันหน้าบ้านแน่นอนครับ
ใช่ครับ
เล่นในพื้นที่สูงได้มากกว่าครับแล้วก็เคสเองก็ได้อานิสงส์ในการที่ยิ่งเดินลึกได้อีกด้วยครับ โอ้สอง
เปิดมังกรก่อน
buff
น่าจะเอา buff เดียวครับ
อ่า
เพราะข้างบนนี่เขามาแล้วห้าคนนะครับพอเห็นว่าอยู่ไม่ครบโดยเฉพาะเกสเซิร์ต
ใช่ ใช่ครับเพิ่งได้ Dark Slayer ไปก่อนแปดนาทีนะ
ฮีมาลิสครับโดนยิงไปอัดครึ่งหลอดจะเจ็ดเดอะเวิลด์ ปาบ
เช็คไปครับไม่เจออะไรครับมาริส ได้ buff มังกรใหญ่มาด้วยครับ Holy Light Dragon ตรงนี้สำหรับทางบุรีรัมย์
ขยับค่อยๆขยับครับดีครับดีครับเดินตามหลังแท้งไว้ฮะแครี่
อืม
อืมอ่านูนูเดินตามหลังแท้งไว้ครับอ่าเดินยังไงก็ได้ให้เห็นหลังเคสเอไว้ฮะเดินยังไงก็ได้ฮะอย่าเพิ่งนำดิเพื่อนเออโอ้ย
แหมผมมาเล่นได้ผมมาเล่นได้
โอ้มันเล่นได้
นี่ไงโป๊กเออ
กลัวแบบหวังข้าวคิดแบบเฮ้ยมาแล้วเบสเตเลตเลย
เออ
ซับมิชชั่น หนึ่งห้าสกอร์ยังนิ่งอยู่ครับแต่ความได้เปรียบมหาศาลยังมีแบบต่อเนื่องของบุรีรัมย์ครับและนูนูครับเดินเข้าไปโพกมือมีแสงและด้วยครับนี่ฮะแล้วก็ไปข่วนใส่สิ่งก่อสร้างไอเบอร์ตามกลับมาครับเอาแล้วเรียกป้อมเหลือหนึ่งเก้าเก้า
ใช่ครับ มีไหมมีเนียนๆมีตีสดไหม
เย็นเนียนครับ อ่าผมว่าน่าจะมีเอออย่าเลย
อย่าเลย อย่าอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลย อย่าอาจจะมีคนไปแล้วไปแล้วแทงละแทงละนี่ไง
อย่ารีบ อ่า เงียบๆไม่ใช่นั่งลุ้นกันอยู่โอ้โหแล้วเคสเอครับโดนไปครับขนาด
เออ เออเออโอ้ยอ่ะ take damage take damage เกบอก
ใหญ่
take damage take damage ยังไม่กดวิยังไม่กดวิ
อ๋อ ดูว่าอยู่ได้กี่วิ
เออ
นี่แล้วพอเก็บ stack มาไอตัวนี้เลี้ยงไว้นะดักเซเยอร์ที่เลี้ยงไว้โอ้โหปาดไปแรงมากครับเกสเซิร์ตครับเลเวลสิบสี่แล้วห่างจากกวงไห่สามเวลอ่ะ
ปาบ ใช่ครับเรื่องของ skill ulti
ขอ
ห่าง แน่นอน เรื่องของการเงินด้วยนะครับ
ขออย่างเดียวขออย่าอย่าเพิ่งพังงาดตอนนี้ เอออ่าและหานกระโดดเข้ามาครับหวังว่าจะลากแต่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จครับและเคสเอกับเกสเซิร์ตครับยังมีชีวิตรอดแต่ว่า
เอ้ย
stun ไปโดนข้างหลังเมื่อกี้ก็หวาดเสียวเหมือนกัน
เสียว หวาดเสียดีว่าจังหวะล้างของเคสเอทำได้ดีนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเขาจ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เมื่อกี้ฮานเหมือนจะ flicker เล่นด้วยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เดินถอยมาเล่นได้อยู่ตรงนี้ครับแล้วเหมือนจะมีมวยต่อ
เอาแล้ว ข้างหน้าครับมีคนกำลังจะตายนะครับเหลือแข็งครับโอ้โหแต่ฮานยังเอาตัวรอดไปได้และแข็งหลบเหมือนกันครับสำหรับนูนูโยนไอออนเบอร์มาและเคเซครับเกือบตายเหมือนกันแต่ก็ยังรอดครับโอ้โหโกงความตายกันละนาวนะบุรีรัมย์
โอ้ ตัวของพี่เบิร์ดก็เกือบร่วงเหมือนกันแต่ว่าเอาตัวรอดออกมาได้ครับแล้วในพุ่มนี้
และเอ้ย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 
เฮ้ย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 หืม
เอ้ยอุ้ยฟับฟับมับและเขาจะเล่นและดูนี่ครับเลือดน้อยๆและเขาปาสิ่งก่อสร้างตรงกลางครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
tower ตรงนี้อับปล่อยไปก่อน แม่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังยังถือ Infinite Slayer อยู่
ครับผม
ยังมีโอกาสได้ดันอยู่
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
จังหวะเข้าไปเลือกเล่นอะไรครับสำหรับทางฝั่งของ V Gaming ยังดีว่าบุรีรัมย์เองก็ยังตั้งสติมองโฟกัสไปที่ Object ได้ก่อนนะครับ
ครับผม
ดาบสองร้อยมาแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของ The World
อ่า
เป็น Retooth
ขอให้เดอะเวิร์ตั้งป้อมหน่อย
อืม
พูดแต่
แต่การเงินเริ่มขยับจากวัน สองพัน กว่าๆตอนนี้นี่ประมาณพันเดียวแล้วนะครับ เรื่องของแกลบการเงิน
มาใกล้เลย แบบนี้ ขยับเข้ามาเรื่อยๆครับบุรีรัมย์นะ
โอ้ยเคเซ
อุ้ยและสียิงแรงแล้วด่ะ เอออยากให้เขายิงนาน
เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดไง มีฟับเนียละ ทำ wave มันก่อนครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ ตัวของพีมิงเองพยายามจะแก้ map อยู่นะครับ ในการที่ทำ wave ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็รอดักซุ่มว่าจะตีจะทำให้เขาเลือด low หรือว่าได้สกอร์มาตอนไหนนั่นแหละครับ
ครับผม
เปิด map ไปที
Best of Five นะฮะ
โอ้เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เออ
creep กลางไวสวยครับสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์แล้วก็ได้
เอาดิ
tower ด้านบนไปด้วยครับ
โอเคงามแท้ แม่ชะมอยช้อยหน้าแกง นี่ไงยิงอัดเข้าไปตีและสี่สี่โดดเข้ามาครับและโอ้ไฟครับจะงัดใส่ซีเมื่อกี้ครับโดนไม่ดีเท่าไหร่นะครับและตรงกลางมีฮานครับพยายามจะยิงค้ำครับตัวของบุรีรัมย์อยู่ด้านซ้ายครับยิงเนียนยิงเนียนเราดูยิงเนียนอุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อน
โอ้ยเน้นเน้นสี่ งัด
อุ้ยดันเออถุยเออเนี่ยฝากความหวังไว้ที่ดาร์คสเลเยอร์
ครับผม
ดันได้สวยเดอะเวิลด์
โอ้เรียกเรียกไฟได้สวยครับตัวโอไฟเอง flicker เข้าไปงัดถึงตัว C นะแต่ว่า C เองโดดแล้วก็ flicker ออกมาก็เลยพ้นระยะอันตรายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าไล่โซนได้สวยแล้วก็ได้เนียน tower ด้านบนด้วยนะครับก็ถือว่าใช้
ใช่ครับ
Infinite Slayer ค่อนข้างคุ้มเลยครับบุรีรัมย์
มาถึง tower ด้านในเป็นเรื่องที่ดีมากๆแบบนี้ เอาแล้วนะครับ
จัดไป
VGM ครับโอ้โดนยิงธรรมดาเจ็บนะเนี่ยยิงธรรมดาเจ็บจัดๆครับแล้วปาดมา
หารับเยอะรับเยอะ
true damage นะอ้าวแล้วเลี้ยวมาเอามังกรก่อนครับบุรีรัมย์
มองไปที่ object ก่อนครับมอง object เป็นหลักก่อนครับบุรีรัมย์ พื้นที่ยังคงได้เปรียบมากๆนะครับสำหรับบุรีรัมย์ แล้วแล้วความหายสูง
เดินมา
สูงขนาดนี้
ตัวเกี่ยวมีไหมนะโอเวอร์ไฟขอแล้วเขาเลือกที่จะสวนกลับมาครับ
สูงขนาดนี้ อ่าเขาขึ้นทางขึ้นทางด่วน
เออ
ดึงโซ่เข้าบ้าน
แต่ก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกัน
ใช่นะครับ
อีกสองนาทีตอนนี้ ดูน่าจะถึงสิบห้านาทีเป็นแน่แท้
ครับผมถ้ามองไปเรามีมาร์คฟรอสอยู่สองคนนะโอเวอร์ฟลายกับเกสเซอร์ยังไม่ได้ใช้นะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นอาวุธในช่วง
ครับ
team fight ใหญ่ได้นะครับในทางกลับกันวีเกมมิ่งใช้ไปหมดแล้วนะครับสำหรับมาร์คออฟฟรอส
มาละ วาง skill ครับโอ้โหและเคสเอกับโอไฟเข้าไปนี่ ยังไงเขาก็ต้องถอยครับตัวบางๆเลยเคสเอใจเย็นๆครับเดี๋ยวจะไม่ได้กดแล้วโดน
เฮ้ยเอ้า
burst damage ไปก่อนโอ้โหเนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำครับแล้วจะจังหวะนี้ที่เสียดีไม่ใช่ช่วงกอสเลเยอร์
อืม ใช่ไม่ไม่ไม่ทันสิ้นเสียง คือกด ulti แล้วแหละแต่ว่ามันเลือดมันเด้งไม่ทันเพราะจังหวะโดนแบบตุ๊บตับรับโชคนะครับ
นี่แหละ ครับผม นะมันโดนแรงเกินไปเขาก็มีของเหมือนกันครับแล้วพอเขาได้เปรียบด้วยจำนวนคนนี่เขาวิ่งไล่ใส่แล้วฮะ
ใช่ เดินไล่เลยครับไม่มี frontline แบบนี้ครับ
เออตามสไตล์ครับยังไงก็ต้องเอาครับนี่เป็นจังหวะที่น่าจะดีที่สุดของเขา
อืมแต่มาริสน่าจะโผล่ด้านล่างนะครับน่าจะไม่เล่นแล้วหรือเปล่าครับวีเกมมิ่ง
โอ้แล้วดูครับเดินดักเลยอ่ะ
โอ้ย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 
อ่า
แวะไม่ถึง ถ้าถึงเนี่ยก็นะ
ตั้งโซนใส่นี่เช็คไปที่
เช็คก่อน เช็คหนึ่งเช็คสอง one two one two
เออ ฮัลโหลโหลเลย
อ่าแต่ก็ดีว่าเมื่อกี้ไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
เสียแค่ตัวของ เค เอส เอ เค เอส เอ ก็ยังไม่ได้จ่ายวีคด้วยนะ
เอาละ มาตรงนี้
ช่วงทำ wave สิบห้านาที ถอยหลังยี่สิบสามวิ โอ้โหแต่วีเกมมันมันมันเลยแม่น้ำจังอะ
นั่นเถอะสิ
เออ
เออ
แล้ว
เราเราจะแยกเหรอ
โอเวอร์ไฟมุดมุดอยู่โอเวอร์ไฟมุดมุดอยู่พี่เบิร์ด
เจอพี่เบิร์ด
มาแน่ฮึบยังยังก่อนเอาพี่เบิร์ด เช็คตรงนู้นอ่ะไม่เจอยังไงดีมวยไหมข้างล่างไปแล้วพี่เบิร์ดบอกไม่เล่น ไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่เล่นด้านซ้ายโดนดันเวฟอยู่
อ่าทำ wave กันอยู่นะครับตรงนี้ด้านล่างน่าจะกึ่งกลางนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าด้านบนเองค่อนข้างเป็นทางของเราอยู่นะแต่ด้วยความที่มันเป็นเลนเดียวกับกอสเลเยอร์แหละนะครับเขาไปรับได้นะครับสำหรับทางฝั่งวีเกมมิ่งน่าจะฉุดกระชากลากถูกัน สักพักหนึ่ง
เออเขาเคลียร์กันแป๊บเดียว
ตรงนี้ เออมันใกล้ๆกันอยู่
ขอแค่อย่าเจ็บก่อนแค่นี้เองนะแต่ตัวเขาก็ไม่น่ามีอ้าวแล้วเขาเปิดโอ้ดังที่มีวอร์ดของเราละพอเห็นด้านล่างโผล่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย พอพอเห็นแกเสิร์ตครับแล้วจะเบิร์ดก๊อตตรงนี้
นี่ครับแล้วดูครับเคเจครับวิ่งไปนะแต่ว่าข้างหลังครับเบิร์ด
แล้วพี่เบิร์ดด่านแรก
แอล บี ครับไปไล่ตัวของนูนูครับตัวของเดอะเวิร์ครับแล้วกลายเป็นว่าเขาได้ก็อตเลเยอ้ร์เฉยเลยโอ้โนนะครับแล้วตรงนี้ครับเราต้องพยายามเอาตัวรอดกลับมาอย่าตายนะครับแล้ววิ่งหนีครับอุ้ยโคไข่ดีไม่มีเบสเลตแล้วเมื่อกี้หวาดเสียวแต่ว่าข้างล่างแข็งโอไปมีล็อกชิวเออยังรอดอยู่โอ้โห
โอ โหเจ็บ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  ฟิก แต่ว่าโอ้ยแข็งแข็ง แต่ว่าเสียก๊อตนี่แหละครับต้องดูว่าอ่า
นั่นแหละ
V Gaming เองเลือกเปิดไหนนะแต่ว่าเขายอมเสีย tower ตรงกลางแลกกับ God Slayer นะครับยอมเสีย tower tier ที่สองนะครับคือจังหวะเห็นแกเสิร์ต แป๊บเดียว
แล้วเขารัวเลยอ่ะ
แล้วเขารัวเลยคือเขามั่นใจเหมือนกันนะว่า เขาไหวอ่ะ
โอ้และไม่แก้วงแก้วอร์ดอะไรด้วยครับ
ใช่ครับคือเห็นก็เห็นไปแต่ว่ามาทันไหมอีกเรื่องหนึ่ง
เอาแล้ว มาแหละนะฮะ โอ้โห
แต่ยังมีป้อมสองนะของเรานะครับน่าจะมีโอกาสได้
ครับ
เรียกว่าการโอ๊ยสติสตัน
โอ้แล้ว โอ้ฝ่ายครับล็อกชิวยังไม่น่าโหลดกลับมาด้วยแล้วดูสียิงรัวๆยิงรัวๆจากข้างสองยังกันได้อยู่ไอออฟเอมเบอร์ยังไม่ตายแต่ยังมีคนมาซ้ำและดึงมาไล่โอ้ไฟจนได้ครับพวกไห่โอ้ย
ฟิก เอออติ ควายโอ้ แล้ว คลิปกลางกำลังจะมาด้วยครับตรงนี้ tower ตรงกลางโอ้แล้วประเด็นคือคนน้อยกว่านี่เลยครับไม่มีตัวทำ team fight อย่าง
โอ้ไฟ
โอเวอร์ไฟด้วยครับ ยิงเคลียร์คลิปก่อนครับเดอะเบิร์ครับทำดีครับทำดี โอ้แต่จังหวะเข้าไปเล่นเมื่อกี้เมื่อกี้ซีไม่ได้ flicker นะ โดดมายิงด้วยนะ
ใช่ครับยิงธรรมดายิงธรรมดาเลยอ่ะ ยิงมาธรรมดาแรงจะจัดแล้วยี่สิบวิกว่าโอไฟจะมาครับแล้วดูครับก๊อตด้านขวาครับกับ
อืม
wave กลางที่เป็นเวนการ์ดครับคือเวนการ์ดเริ่มยิงครับ tower กลางแล้วครับเกสเซิร์ตเข้าไปก่อนแบบนี้และเนเจอร์เลียมขามเลยครับสำหรับฮานโอ้แล้วโดนรัวมาด้วยถ่วงแล้วดูนูนูเจ็บหนักครับเดอะเวิร์ครับก็พยายามจะยิงแต่นั่นคือ
ได้กลางครับ
สี่ห้า target โอ้แล้วมีเวนการ์ดอยู่นะคลิปขวาก๊อตเลเยอร์ก็กำลังจะมากงไห่มีเกาะเกิด
ใช่ครับ โอ้ไฟน่าจะเกิดมาด้วยกันพอดีครับแต่ว่าได้เสีย tower ด้านล่างแน่ๆนะครับ
เอาละ โอ้การมาเสร็จปุ๊บหายครับโอ้โหโดนทีเดอะเวิร์เจ็บหนักมากครับครึ่งหลอด
อุ้ย แต่เลือดก๊อตเหลือเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับมันเหลือเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ
ผมสังหรณ์ใจไม่ดี
แล้วมาซ้ายขวาแล้วแบบนี้ครับแล้วเขาพยายามจะเดินเข้ามานะครับก๊อตก็ต้องเคลียร์คนก็ต้องเอาออกโอ้และภารกิจเยอะเหลือเกินครับในขณะที่ตีรัวป้อมแล้วตีรัวป้อมอาตีร่วงไปนอนต่างฟอนเขายัง burst ป้อมจนจบได้ครับ วี จี เอ็ม ครับสวนกันมาครั้งเดียวชนะบุรีรัมย์เลย